Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิเทยดาดลรัศมี
และกับผมนายรณกร รวยรส
รายงานข่าวสดณจังหวัดมหาสารคาม ขณะนี้มีเหตุการณ์เรือล่มที่คณะสาธารณสุขและจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ คือชาวต่างชาติกำลังนั่งเรือท่องเที่ยวชมมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
และหลังจากชมได้สักพักมาถึงหน้าคณะสาธารณสุข จึงเกิดเหตุการณ์เรือชนกับตอไม้ จึงทำให้เกิดเรือพลิกคว่ำมีผู้บาดเจ็บ ห้า ราย จึงนำตัวส่งโรงพยาบาล และไปชมสถานการณ์จริงกันครับ
ค่ะ ดิฉันสวรักษ์รายงานข่าวสดจากบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา ณ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อเวลา สิบนาฬิกาได้เกิดเหตุการณ์เรือนำเที่ยวชนตอไม้ล่มค่ะ จากสถานการณ์เบื้องต้นนะคะ มีผู้ได้รับประสบภัยทั้งหมด หก ราย เป็นไกด์นำเที่ยวหนึ่งราย และนักท่องเที่ยวอีก ห้า รายค่ะ ขณะนี้กำลังรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
เมื่อเรือล่มและคุณตกน้ำหรือจมน้ำ มีวิธีเอาตัวรอดที่สำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตั้งสติ เมื่อตกน้ำให้ตั้งสติและเข้าใจสถานการณ์อย่างชัดเจน สอง ลอยตัวในน้ำ สวมเสื้อชูชีพ เสื้อพยุงตัว อยู่นิ่งๆ แขนและมือเกาะเสื้อเอาไว้แน่นๆ สาม ประคองตัวหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ลอยไปตามกระแสน้ำเพื่อไม่ให้เหนื่อยล้าจนเกินไป สี่ มองหาความช่วยเหลือ มองหาสิ่งที่จะช่วยเราได้ เช่น อะไรลอยเหนือที่เราสามารถเกาะได้ ห้า รอขอความช่วยเหลือ หากไม่มีสิ่งมีชีวิตหรือเรือที่สามารถช่วยเหลือเราได้ ให้พยายามลอยตัวเหนือน้ำ ไหลตามน้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอสัญญาณที่ดี หก ใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือ หากอยู่บนแพชูชีพ ให้ใช้ผ้าหรือเสื้อที่เป็นกำบังแดดในช่วงกลางวัน และเป็นผ้าห่มในช่วงกลางคืน ใช้กระจกสะท้อนแสงอาทิตย์เป็นสัญญาณ ให้เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ เห็นตำแหน่งเรา การมีสติและใช้วิธีเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีโอกาสรอดชีวิตได้มากขึ้นเมื่อเรือล่ม
และทางเรานะครับก็ขออวยพรให้กับผู้ที่ประสบภัยการจราจรทางน้ำนะครับ ให้รอดปลอดภัยทุกคนนะครับ ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ พวกเราขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้างอิงนะคะจากเว็บฐานเศรษฐกิจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อค่ำคืนของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า คือเรือหลวงสุโขทัยอับปางลงที่ชายฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรือสินค้าขนาดใหญ่อับปางลงบริเวณชายฝั่งอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี วิธีเอาตัวรอดจากเรือล่มเรืออับปางนะคะ หนึ่ง ตั้งสติ ตั้งสติถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สอง สวมเสื้อชูชีพหรือหยิบเสื้อชูชีพหรือห่วงยาง หากสวมไม่ทันให้กอดไว้ สาม กระโดดออกจากเรือให้ไกลตัวเรือที่สุด ห้ามกระโดดทางด้านหลังเรือ เนื่องจากจะถูกกระแสน้ำดูดกลับไปใต้ท้องเรือและโดนใบพัด สี่ ลอยตัวในน้ำในกรณีที่ไม่มีเสื้อชูชีพ และมองหาสิ่งที่ยึดเกาะไม่ได้ ให้ลอยตัวด้วยสามท่าเหล่านี้คือ ท่านอนหงายด้วยเหยียดขา แขนให้ตรงเหมือนนอนอยู่บนที่นอน เงยหน้ายกคางเพื่อใช้ปากหายใจ สอง ท่าลูกหมาตกน้ำ แขนและขวากวักน้ำเข้าหาตัวเอง โดยสลับขาซ้ายขวา และย่อเหยียดเข่าซ้ายขวาสลับทิศทางของแขนและมือ สาม ท่าปลาดาว โดยกางแขนและขาออก โดยให้ใบหน้าหงายขนานไปกับผิวน้ำ และนอนอยู่นิ่งๆ ตัวจะลอยขึ้นผิวน้ำได้ ห้า ประคองตัวหลบสิ่งกีดขวาง เมื่อลอยตัวได้แล้วต้องพยายามหลบสิ่งกีดขวาง พยายามไม่ลอยเข้าไปในกอพืชอย่างกลุ่มผักตบชวา เพราะจะมีโอกาสที่กิ่งและรากจะพันขาเราได้ เมื่อเจอทางโล่งให้นอนหงายไว้ท่ากรรเชียง มุ่งหน้าไปในทางที่คิดว่าจะใกล้ฝั่งมากที่สุด หากมองไม่เห็นฝั่งให้ไปในทางที่โล่ง สลับกับท่าปลาดาวเมื่อเมื่อยหรือเหนื่อยล้าเกินไป พร้อมสังเกตรอบๆตัว หก ขอความช่วยเหลือ โดยมองหาเรือลำอื่นๆ และตะโกนขอความช่วยเหลือ เมื่อเห็นว่ามีความน่าจะเป็นที่เรือจะอยู่ใกล้ๆ หากมีนกหวีดที่เสื้อชูชีพ ควรเป่านกหวีดให้ส่งเสียงดังออกมา โดยเป่าให้เสียงผิดปกติไปจากเดิมคนจะได้สนใจ